ตัดสดได้ให้รีบตัด ผ่อนไฟแนนซ์ได้ให้รีบเอา มาพี่น้องครับ ก่อนอื่นสวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่าครับ พามาชมรถ JAZZ GK แม่งขออนุญาตเด้อโคตรสวย มีคันเดียวนะ JAZZ GK สองพันสิบหก ตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปเลยคันนี้พี่น้อง ความสวยของมันจังไหนแน่พี่น้องตามเสี่ยยะมาเบิงพี่น้องเอ้ยนะแล้วเจ้าสีห้อง ว้าว มาเริ่มจากฝากระโปรง
ห้องทุกคนเลยบ่ครับไอ้
ฮะไม่ต้องห้อง เพราะว่ามันว้าวอ่ะรถมันว้าว
<laughs>
นี่นี่นี่ดูดูดูหัวนงหัวน็อตเป็นไง ไม่มีรอยไขรอยแกะร่องแก้มเดิมหมดครับ เม็ดองเม็ดอาร์ตดูเครื่องอย่างใส แอร์อย่างเย็น โอ้โหหม้อนงว่าน้ำโคตรสะอาดเลยนะโคตรสะอาดเลย อันเนี้ยฉีดน้ำแรงไปหน่อยนึง มีตำหนิตำหนิตรงเดียวก็คือฉีดน้ำแรงทำให้ไอ้ผ้ากันความร้อนเนาะ
อ่า
มันฉีกหน่อยเดียว ดูสติกเกอร์ ดูมอกอแล้วดูร่องแก้มฝั่งนี้เป็นไง ใสไหม
ใสมากครับ
เออน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะ เครื่องโคตรใสอะครับ บอกไว้เลย สีเลมอน หรือว่าสีเขียวบักนาว หรือสีเขียวบักกูดนะครับ แล้วแต่สีอื่นเลย
เขียวมะพร้าวอ่อนเลยปะ
สี ได้หมดครับผม <laughs> อยู่ที่ใจเฮาเอิ่นเลยครับผมนะรถเฮาเฮาซื้อแล้วเป็นรถเฮาบ่แม่นรถผู้อื่นนั่นบ่เฮาสิตั้งซื้อมันอีเลมอนอีอ่าลาบูบูอีหยังแล้วแต่เจ้าเลยครับพี่น้องครับนะเบิ้งแม็กไม้ยางไม้เป็นยังไงเสี่ยยะใส่ไห่ครอบเบรกแบมโบสีน้ำตาล ตัดกับสีรถแม็กยางใหม่หมดชุดแต่งรอบคันถูกใจบ่
ถึกใจแห้งครับ
โคตรสวยแล้วดูเบาะข้างใน เอ้ยตกใจหมดอีหยังวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ อะไรอ่ะ
วิทยุ
โอ้วิทยุฮะหัวมึงกูก็ตกใจหมด โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเบาเสียงก่อน เฮ้ยแสดงว่ารถคันนี้มันมีของ
ยังไง
วิทยุมันติดเอง
เหรอ
หยอกไปโดนซูนมันอะบางทีนี่เบาะหนังแบบ วี ไอ พี นี่เขาแต่งมาแบบพิเศษ ดูดิครีมแดงครีมแดงโอ้โหโคตรสวยเลย มันตัดกันน่ะ สีมันตัดกันมันเท่มันจ้าบ แล้วดูแผ่นเพจอยู่ครบชัดเจนพี่น้องจ๋าร่องแก้ม ดูดิ ประตงประตูเดิม ตะคงตะเข็บ เม็ดองเม็ดอาร์ต นี่คือวิธีการดูรถ รถสวยไหมเราดูกันอย่างนี้แหละครับผมนะ ถ้าดูแบบลึกๆก็ดูให้มันครบทุกจุดใช่ไหมนี่ แต่เสี่ยยะดูให้เรียบร้อยแล้ว รถคันนี้บอกไว้เลยว่า โอ้พี่น้องซื้อไปไม่เสียใจหรอก เพราะว่าแม่งโคตรสวย แล้วมาดูด้านท้ายนะครับ ชุดแต่งสปอยเลอร์หลังชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ระบบความปลอดภัยนี่ มีเซ็นเซอร์อีกรอบคัน ดูหัวน็อตเป็นไง น็อตไม่มีรอยไขรอยแกะพี่น้องจ๋า ดูด้านหลัง รถคันนี้เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากบล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไหล่อยู่ครบ ยางอะไหล่ยังไม่เคยสัมผัสพื้นโลกเลย ดูดิโคตรสวย เอาไปฟรีดาวน์กับค่างวด เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญา แถมฟรีมอเตอร์ไซค์เรียบร้อยสิบไอป้ายแดงอีกหนึ่งคัน พี่น้องไม่เอามอเตอร์ไซค์เอามาเป็นส่วนลดได้อีก โอ้โห โคตรสวย ถึงนี่ถึงต้องบอกว่าต้นคลิปบอกไว้แล้วว่าไงนะ ตัดได้รีบตัด
อ่า
ผ่อนได้รีบผ่อน เพราะว่ามันยากกันแท้พี่น้องเอ้ย
ขอราคาตัดสดหลังไมค์เลยมั้ย
ราคาตัดสดหลังไมค์กุญแจเป็นรีโมทสอง สอง สองดอกนะครับ พวงมาลัย multifunction ตัวนี้คือตัวท็อป เอส วี นะครับ ระบบ Paddle Shift ล็อกความเร็ว เจ็ด speed หรือการขับเคลื่อนด้วยระบบมืออ่า มีหน้าจอ touch screen เลขไมล์เก้าหมื่นโล ภายในสวยกริบครับพี่น้องจ๋า เอาไปฟรีดาวน์กับค่างวด เจ็ดพัน ตลอดสัญญา รีบเลยตัดได้รีบตัด ผ่อนได้รีบผ่อน ฟรีดาวน์เสี่ยยะจัดให้ เอฟ ซี เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย เอฟ ซี เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ รับชมเสี่ยยะอยู่ในผืนแผ่นดินประเทศไทยจังหวัดไหน คอมเมนต์ฝากบอกรายงานตัวแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแห้งหักแห้งใจเสี่ยยะ มื้อนี้เสี่ยยะบ่มีอีหยังจะให้นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณหลายๆแล้วก็สวัสดีครับ